สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว รีโมท CRV Gen 5 นะครับ ไว้สำหรับใครที่ ยังไม่ทราบ ทริคตรงนี้ใช้ กับตัวรถ CRV ตัวรถ CRV เป็นโมเดล 2020 นะครับของผม สามปุ่มนี้ก็มีล็อก unlock แล้วก็เปิดประตูท้ายน่าจะใช้กันละแต่ต่อไปผมจะมารีวิวตัว เจ้ากระจกมองข้างนะครับ สามารถปิดอัตโนมัติเวลาเรา ลืม พับกระจกเวลาเข้าห้างหรืออะไรต่างๆนะครับ วิธีการใช้คือกด 1 2 แช่แล้วมันจะพับนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู 1 2 นี่นะครับ พับแล้วแล้วก็ ต่อไปเป็นฟังก์ชันตัวลดกระจกทั้ง4บานนะครับ กรณีเราไปจอดตากแดดร้อนแล้วต้องการระบายลมอากาศนะครับ ตัวรถล็อกอยู่นะครับ ให้กด 1 2 ครั้งที่ 3 ให้แช่ครับ ตามระดับของกระจกผมจะทำให้ดู 1 2 3 1 2 3 อีกรอบครับ 1 2 3เห็นไหมครับ หากเราต้องการปิดอีกรอบหนึ่งให้กดเหมือนเดิม ขอโทษที <laughs> อาจจะเป็นตัวบนนะครับ กดปิดเหมือนเดิม ตัวบน 1 2 3 อันล่าง 1 2 3 นะครับบน 1 2 3 ก็ขอบคุณที่ รับชมครับ สวัสดีครับ